แมนเชสเตอร์ซิตี้เล็งจะคว้าเฟราน ตอเรส ปีกดาวรุ่งของบาเลนเซียมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า หลังจากที่เสียรีรอยซาเน่ปีกจรวดทีมชาติเยอรมันไปให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับเฟราน ตอเรสครับ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น คลิปนี้มีผู้สนับสนุนนะครับอยู่ที่ First Comment สามารถเลื่อนลงไปกดลิงก์แล้วก็ทักทายเข้าไปพูดคุยกันก่อนได้เชื่อว่ามีสิ่งที่คุณสนใจอยู่เพียบ โดยตอเรสในวัย ยี่สิบ ปีมีค่าหัวอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท แล้วก็มีรายงานข่าวว่าเรือใบสีฟ้ายื่นไปแล้วนะครับรอบแรกที่ สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทแหละครับซึ่งราคาก็ยังน้อยกว่าที่ไอ้ค้างคาวตั้งเอาไว้ถึง สิบ ล้านยูโรนะครับทำให้ทั้งสองทีมต้องเจรจากันต่อไปเพื่อหาข้อสรุปกันให้ลงตัวแหละครับโดยเส้นทางของตอเรสเกิดที่เมืองบาเลนเซียครับเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพัน นะครับและเจ้าตัวเข้ามาอยู่ในทีมเด็กของเจ้าค้างคาวตั้งแต่อายุ หก ขวบ แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ โดยตอเรสเล่นให้กับทีมสำรองของบาเลนเซียระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยจนถึงตอนนี้เจ้าตัวลงสนามในเกมลาลิก้าไปแล้ว เจ็ดสิบ นัด และก็ทำไป หก ประตูแหละครับซึ่งตอเรสเองก็นับเป็นนักเตะคนแรกนะครับที่เกิดในยุค สองพัน แล้วก็ได้ลงสนามลาลิก้าด้วยวัย สิบเจ็ด ปี หลังจากที่ตัวเขาลงเป็นตัวสำรองในเกมที่บาเลนเซียชนะเออีบาไป สอง ประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาตลอด สอง ซีซั่นที่ผ่านมาครับ ตอเรสสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงให้กับบาเลนเซียได้ในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยทำประตูได้ สาม ลูกจากการลงเล่น สามสิบเจ็ด เกมในทุกรายการนะครับ ขณะที่ฤดูกาลนี้ตอเรสก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นทำไป ห้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นลาลิก้าสเปน สามสิบสาม นัดครับ จุดเด่นของเฟอร์ราน ตอเรสครับก็เป็นปีกที่มีจุดเด่นเรื่องเทคนิคนะครับ แล้วก็เรื่องความเร็วในการฉีกหนีกองหลังคู่แข่ง รวมทั้งการเปิดบอลได้อย่างแม่นยำอีกด้วยแหละครับ โดยในฤดูกาลนี้ตอเรสมีค่าเฉลี่ยได้โอกาสยิง หนึ่งจุดหนึ่ง หนต่อเกมนะครับ ผ่านบอลสำเร็จอีก เจ็ดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยลูกกลางอากาศชนะ หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกมครับ แล้วก็ได้ Man of the Match สอง นัดด้วยและจากฟอร์มดังกล่าวก็ทำให้มีหลายทีมนะครับสนใจในตัวตอเรส โดยนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ยังมีหงแดงลิเวอร์พูล ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ราชาชุดขาวเรอัลมาดริด และก็เจ้ามาลายูเวนตุสแหละครับที่ตามเล็งนักเตะคนนี้ไว้เช่นเดียวกัน แต่ตอนต้นคลิปที่บอกไปว่าบาเลนเซียต้องการค่าหัวของตอเรส สี่สิบห้า ล้านยูโรนั้น จริงๆแล้วเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยนะครับ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งสาเหตุที่ไอ้ค้างคาวยอมหั่นราคาลงมาเหลือแค่ สี่สิบห้า ล้านยูโรนั้น เนื่องจากตอเรสเหลือสัญญากับทีมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นแหละครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ด้วยโดยประสบการณ์ของตอเรสในทีมชาตินะครับ เขาก็เคยเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติสเปน ชุดคว้าแชมป์ยูโรรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี ในปี สอง พันสิบเจ็ด ละครับ จากนั้นก็ขึ้นติดทัพกระทิงดุรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี และก็ ยี่สิบเอ็ด ปีตามลำดับนะครับ โดยหากยังรักษาฟอร์มที่ดีต่อเนื่องได้ ก็มีโอกาสจะประเดิมติดทีมชาติชุดใหญ่ในอีกไม่นานอย่างแน่นอนล่ะครับ และนี่คือเรื่องราวของปีกเป้าหมายเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ที่จะดึงมาแทนลีรอยซานเน่นะครับคอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเด็กหนุ่มผู้นี้ อย่าลืมเลื่อนลงไปคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเช่นเดิมนะครับ